สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น็อตเล็กเปลี่ยนไป <laughs> ไม่รู้ไปกินอะไรมา ต้องบอกว่าใครที่ร่วมเล่นกิจกรรมมาแล้วนะครับ กว่า ยี่สิบ ท่าน
ครับ
ยี่สิบ คู่ ผมบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันดีเพราะว่า เอ บี ซี เนี่ยเขาทำบุญปลา
ครับใช่ครับ
ก็เลยขออนุญาตครับ เพราะว่าตอนนี้มหาชัยโค่ยกับ เอ บี ซี อ่ะเราทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
ทาง เอ บี ซี เนี่ยเขามีโอกอนระดับเทพเลย ผมบอกเลยว่าใครไม่เล่นงานนี้นะถือว่าผิดเพราะอะไร อาสกิกิลินกับโอกอนรวมกันเนี่ยปกติมันราคา
อืม
เจ็ด เจ็ดพันกว่าบาทถึง แปดพัน
อืมจะแปดพันแล้วกัน เออตีเป็นแปดพันอืม
เราเหลือแค่ หกพัน เท่านั้น
อืม
ชมปลาคร่าวๆก่อน เมื่อชมปลาแล้วเขาบอกว่าโอกอนที่หาเหลืองขนาดเนี้ย มันมีที่ไหนจริงไหมพี่
เออเราก็คัดสรรมาให้
อย่างดี
อย่างดีเลย เฉพาะเออ
ไม่ต้องห่วงไทย เอ บี ซี นี่เลือกมานี่เปี้ยๆ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ใครที่ร่วมเล่นกิจกรรมนี้ หกพัน ของท่านเนี่ยได้ปลาสองสายพันธุ์
อืม ถูกต้อง
หนึ่งคือโอกอน สองอีกคืออาซากิกิริน
เออ
และที่ได้มากกว่านั้นคือแข่งเลี้ยงสามเดือน ผู้ชนะจะได้รับอะไรครับพี่เจี๊ยบ
ทองคำกับเงินสด
โอ้โห
ให้เราใจให้เราใจ
ทองหนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาทเราจะแยกเป็นทางอาซากิกิรินห้าสิบตังค์
ครับ
โอกอนห้าสิบตังค์
อืม
แต่ถ้าท่านเล่นสองตัว
เออ มีสิทธิ์ได้
ท่านชนะทั้งสองอันเอาไปเลยบาทหนึ่ง
บาทหนึ่ง
ถ้าท่านเล่นสองสิบ
อืม
ท่านเลี้ยงดีมากได้ที่รองจากแชมป์ลงมาอีก
ได้เงินสดอีก
อีก ได้เงินสดไปใช้นะครับเงินสดเดี๋ยวเราจะมาแจ้งทีที่สำคัญตอนนี้เรามีถ้วยให้อีก
ใช่
หลายคนถามว่าเลือกไปยังไง
อืม
เราจะจับฉลากเข้าเลือกนะครับวันจับฉลากเราจะจับจับที่มหาชัยโค่ยนะครับ
ครับ
และวันตัดสินเราจะตัดสินที่ เอ บีซี
เอ บีซี
กรรมการเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเป็นผู้เลี้ยงระดับแถวหน้าของประเทศแล้วก็กรรมการ แซด เอ็น เอ เราเชิญไว้แล้ว
ครับ
แต่เขายังไม่รู้ <laughs>
<laughs>
เชิญไว้แล้วเชิญไว้แล้วไม่ต้องห่วง กรรมการนี่เป็นนักเลี้ยงระดับประเทศแล้วก็องค์กรของวงการปลาคาร์ฟระดับญี่ปุ่น
เออครับ
มาตัดสินให้แน่นอนไม่ต้องห่วงครับ
ครับครับอืม
แล้วก็ที่สำคัญคืองานนี้มีคนถามว่าแล้วถ้าเลือกได้ทีหลังล่ะ
อืม
ไม่ต้องห่วงครับเรามีรางวัล
พิเศษให้
เลี้ยงยังไงก็ได้อาสกีบอกเลี้ยงยากต่อให้มันขึ้นแดงขอให้ปลาคุณใหญ่ที่สุด
อืม
เรามีรางวัลอะไรพี่
พิเศษให้เงินสดอีก
จัมโบ้แชมเปี้ยน
จัมโบ้จัมโบ้
คือเลี้ยงให้โตอย่างเดียว สวยไม่สวยไม่เกี่ยวนะครับ
อืม
มีเงินรางวัลให้อีก และที่สำคัญคือคุณน็อตเล็กกระซิบมาจากโรงพยาบาลว่าพี่น่าทำถ้วยให้ทุกรางวัลนะ
อืม อืม
เอาถ้วยไหม
เอาถ้วยดิ
ต้องถ้วยไปด้วยได้ถ้วยได้ทองได้เงิน
อ่า อืม
ลงทุน หกพัน ท่านได้ปลาสองตัว แล้วปลาบางตัวผมบอกเลยว่า
เออ
คุณเอาไปประกวดงานใหญ่ๆได้นะ
ได้อยู่ได้อยู่เออ
โอ้โอก้อนจับจ้าบอย่างนี้ หายาก ใครยังไม่ลงรีบลง เพราะว่ายิ่งเต็มเร็ว เราจะยิ่งจัดเร็วขึ้นเพราะตอนนี้มา
เออ
ยี่สิบ สิบแล้ว
ใช่ครับ
เหลืออีกประมาณสัก
ยี่สิบกว่ากว่า
สิบ ยี่สิบกว่าๆเพราะเรามีแค่ห้าสิบชุดเท่านั้นนะครับ
เออ ใช่ครับ
รีบเลย ใครยังไม่ลงรีบเลย ผมบอกเลยว่า
อืม
ปลาตัวจริงวันงานเนี่ย สวยแน่นอน
เออเราแค่ส่งเปิดเปิดมาสองวันเองสิทธิ์ก็มาครึ่งหนึ่งแล้ว
เออเปิดเปิดมาแค่เออครึ่งหนึ่งแล้วเปิดแค่สองวันก็ครึ่งแล้วครับ
อืม
เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าจัดวันไหนเล่นยังไงอะไรวันนี้ก็มาแจ้งว่าขอให้เต็มห้า
อืมอืม
ห้าสิบสิทธิ์ก่อน
ครับ
เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยอาจจะมีการจับไปเลือกปลาหรือจับฉลากเลือกที่นั่ง
ครับ
ถ้าท่านจับได้ก่อนท่านก็เข้าเลือกก่อน
เออ
ท่านที่ได้หลังๆอย่าเสียใจครับเลือกตัวใหญ่ไว้ก็ได้
อืม ครับ
ท่านได้ก่อนอาจจะได้ตัวสวยหรือยังไงแล้วแต่ท่านวางแผนเพราะว่า
ใช่ครับ
Grand Champion ได้ทองคำรองจาก
อืม
Grand ได้เป็นเงินสด
ครับ
แล้วก็เงินสดแล้วก็เงินสด
เออ
ใหญ่สุดได้ถ้วยแล้วก็เงินสดอีก
เออ
ผมบอกเลย หกพัน เนี่ยสุดกว่านี้ไม่มีแล้วนะ เฉลี่ยตัวสามพันเองนะ
อืม เออ
โอ้โหแม่งคุ้มนะ
ไปหาที่ไหนล่ะ
ไม่มีอีกแล้วมหาชัยกับเอ
อืม
พี ซี รอบนี้ถือว่า
อืม
ทุ่มทุนสร้างนะ
ใช่เอา
ชิบหายไม่ว่าได้หน้าไว้ก่อน โอเคไหม
<laughs> โอเค อืม
ยังไงฝากไว้นะครับสวัสดีครับ
อืมครับขอบคุณครับ